มาดูการใช้งานตัวแอปสแกน QR Code นะครับ แล้วก็ส่งเข้า Line นะครับ เป็น Line Notify นะครับอเนกประสงค์นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะมีเอกสารนะครับ การออก Line Token ให้ด้วยนะครับอันดับแรก อันนี้คือแอปนะครับ คิว อาร์ Line เนี่ยนะครับ แอปผมจะเปิดแอปขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ หน้าต่างอย่างนี้นะครับ หน้าแอป ก็อาจจะมี alarm เด้งขึ้นมาว่าเมื่อเมื่อเปิดครั้งแรกนะครับ อาจจะค้นหาไฟล์อะไรสักอย่างไม่เจอนะครับ ก็ตอนนี้เราจำเป็นต้องมาตั้งค่า Line Token ก่อนนะครับ ดูที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป Copy Line Token ของผมมานะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ Line Token ของผมนะครับ ผมก็คัดลอกเลยนะครับแล้วผมก็เอามาใส่ในนี้นะครับ กดแล้วก็วางนะครับ วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตั้งค่านะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Line Token แล้วนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ สมมุติเราปิดแอปไปนะครับ แล้วเปิดใหม่นะครับ ค่า Line Token ก็จะจดถูกจดจำไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือตั้งค่าแค่ครั้งเดียวนะครับโอเค เรามาเทสส่งข้อความดูนะครับ สมมติส่งผมส่งว่าสามารถโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์โอเค ผมก็กด send ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เด้งเข้ามาแล้วนะครับว่าสามารถโปรเจกต์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสแกน QR Code ดูนะครับ ผมเคลียร์ไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมสแกน QR Code ผมหา QR Code ใน Google นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สแกนอันอื่น อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะครับ ก็จะมีปุ่มเคลียร์ตรงนี้นะครับ เคลียร์ข้อความได้นะครับ โอเค การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ